ครับเราจะมาลองเครื่องคูโบต้า V1305 นะครับเราก็คัดคุณภาพเกรด A ให้ลูกค้ากันนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับท่านไม่ได้มาดูเองเรายิ่งห่วงกว่าท่านอีกนี่คัดเครื่องสวยๆเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับ โคตรสวยเลยดูท่อน้ำขาวแวบ ดูท่อไอเสียครับน็อตยังไม่มีสนิมเลยนะครับผมเราคัดเครื่องให้สวยๆ รับประกันไม่มีแกะไม่มีเปิด ทางร้านต้องผ่านน้ำให้นะครับเรากันประเก็นไหมกันซีลปั๊มน้ำไหมครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงก็ปล่อยไหลลงอย่างนี้อ่ะไปเครื่องดีจะติดเร่งได้ปกติครับ โอ้ ครับ เราดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนค่อยเร่งครับ มันขึ้นไวครับน้ำมันขึ้นไวนี่ ขาวๆ ดูซิงเบรกวัดให้หน่อย เวลาเร่งไหนดูมีน้ำมันกระเด็นไหม แล้วครับน้ำมันไม่มีกระเด็น ท่อระบาย ไม่มีลมดันไม่ไอไม่หลวมครับเราเร่งให้อีกทีนึง โอเค แจ๋วครับสบายใจไม่หลวมไม่ดันไม่ไอมานี่ อันนี้ขาดับนะครับผมรุ่นนี้มีสวิตช์ไฟไว้ต่อดับอย่างเดียวนะครับอันนี้ไว้ดับเครื่องได้เลยแจ๋วครับ